เออเออ เออ เออ นั่น เออ เออ เฮ้ย เออเออเออ อะไรคะไม่เอาหนูร้องทำไม หนูร้องทำไมลูกฮะมานี่เร็วๆมาหาคุณยายแล้ว อาจารย์จะมาหาคุณยายเนาะเร็วๆลูก มาหาคุณยายเลยเร็วๆ เร็วลูก ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอา ไม่เอานะคะ แซวมาให้ยายในลูกล่ะอ่ะ ไหนไหนน้องหนูอยู่ไหนน้องหนูอยู่ไหน ไหน ไหนไหนน้องหนูจุ๊บน้องยังคะหนูจุ๊บน้องยัง ปะจ้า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  <laughs> ไหนน้องหนู ไหนน้องหนู อะ ไหนน้องหนูมาจุ๊บน้องยังหนูจุ๊บน้องโอ้ย <laughs> อะจุ๊บน้องให้ยายดูหน่อยจุ๊บน้องก่อนค่ะ จุ๊บน้องก่อนค่ะจุ๊บน้องก่อนค่ะจุ๊บน้องยังอุ้ยน่ารักจังเลย จุ๊บน้องยังคะ จะไปไหนลูก จีจีจ้าจีจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจีจ้าจีจ้าโอ้ยไปทางไหนล่ะอีหล่ะ หืม นั่น ไหว ไหว ไปไหนคะ ฮะ อะเอาน้องไปด้วยลูกเอาน้องไปด้วย เอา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  เอาเอาเอาเดินวนย้ายอยู่หันละ วายตาเอ ตาเอ